อาตมาชื่อ ชื่อสืบ นามเดิม ชื่อสืบสัน สกุลราชยอดยง มาบวชแล้วก็ได้ เป็นพระแล้วก็ได้ รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ที่วัดสิงห์นี้ และตอนหลังต่อมาก็ได้ เลื่อนให้เป็นเจ้าคณะตำบล พร้อมกับได้พระราชทาน สมณศักดิ์เป็นพระครูพิทักษ์วีรธรรมเป็นเจ้าคณะตำบลท่าพระยา อำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐม วัดมันมีเยอะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อโบราณกาลก็ คลองที่หลังวัดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคลองบางแก้ว
ครับ
เป็นคลองที่ไปออกถึงนครปฐมเส้นเส้นหลังวัดเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสมัยโบราณกาลตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ พวก ชาวบ้านเศรษฐีคหบดีรวมทั้งบรรดาเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์จะไปนมัสการหลวงพ่อถม
ครับ
จะต้องผ่านคลองนี้
อืม
แม้กระทั่งสุนทรภู่
ครับ
ก็ยังผ่านคลองนี้
ครับ
ยังนิราศเขียนนิราศไว้ว่าถึงวัดสิงห์ก็บอกว่า ถึงวัดสิงห์สิงห์จะสู่อยู่ที่นี่แต่ใจพี่ไปสิงห์มิ่งสโมสรอะไรท่านก็ว่าของท่านเรียกไป
อื ม
แล้วก็ไปขึ้นเรือที่วัดท่าใน จึงได้ชื่อว่าวัดท่าแล้วก็นั่ง
ครับ
ช้าง ไปถึง ไปนมัสการนมัสการพระแท่น หรือว่า นมัสการพระปฐมโบราณนั้นก็เรียกพระปฐมก็คือนครปฐมเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ก็ยังมีหลักฐานอยู่เช่นมีพระเนียด
ครับ
สำหรับที่ผูกช้างหรือว่าที่ ผูกไอ้คลองไม่ใช่ของช้างแต่ผูกช้างไว้ พักผ่อนตอนที่ก่อนที่หลังจากเดินทางอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่
ครับ ครับ
จนเปลี่ยนเป็นตำบลพะเนียด
อืม
อำเภอนครศรี
ครับ
จังหวัดนครปฐม
ครับ แล้วเอ่อพระอาจารย์มา บวช จำวัดเป็นเจ้าวาดกี่กี่พรรษาแล้วครับ
อาตมาย้ายมาจากวัดไส
ครับ
พระอุปัชฌาย์ของย้ายจากสำนักพระอุปัชฌาย์มาอยู่วัดนี้
ครับ
เมื่อปีสองสี่สองเมื่อปีสองห้า
ครับ
สองเจ็ด
ครับ
เป็นเจ้าวาดที่นี่
ครับ
ก็รวมระยะเวลาแล้วก็ ยี่สิบเก้าปีแล้ว
อืมครับผม พระอาจารย์ มีอาจารย์อยู่กี่คนครับ
อาจารย์ของอาตมาก็ องค์แรกก็คืออุปัชฌาย์
ครับ
คือพระครูอินทศิริชัย
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็มาอยู่ที่นี่ก็ ก็ศึกษาเล่าเรียนวิชาอะไรไปบ้างอะไรแบบนี้ ก็พอที่จะทำได้บ้าง แต่พอดี ที่มีอาจารย์
ครับ
องค์แรกก็ จะนับได้คือ ก็คือหลวงพ่อเอื้อนวัดบางวังแดงใต้
ครับ
ครับ ท่านยังก็สอนวิชาทำตะกรุดแต่ว่า ก็มาอยู่ที่นี่ ก็เลย นึกถึงหลวงพ่อตัดเพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์ท่าน ท่านโด่งดังทางกิตติศัพท์
หลวงพ่อตัดปวโรนี่เป็นเป็นเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์อีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ไปไปนิมนต์ท่านไปหาท่าน
นะครับ
แล้วก็นิมนต์ท่าน ก็ สนทนาธรรมกันแล้วท่านก็เมตตา
นิมนต์ครั้งแรกเนี่ย
หานิมนต์ครั้งแรกนิมนต์มาที่วัดนี้
มาทำอะไรครับ
ก็มาทำพิธีปลุกเสกพระ
อ๋อ
จตุคามรามเทพตอนนั้นนะ
อืมครับ
ก็เลย ท่านก็เมตตาแล้วก็
ครับ
เลยฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน
ครับ
เขาคือ ยกท่านให้เป็นอาจารย์นะนะเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนถึงที่วัด
ครับ ครับ
ท่านก็รับที่ในโบสถ์ ก่อนที่จะนั่งแล้วก็ ให้นั่งเลยให้นั่งไปไปนั่งด้วยกัน
อือฮึ
ก็เลยพอรับจากรับแล้วท่านก็เอามือมา ดูว่าเออเออเออ ได้อะไรมาบ้างเราก็บอกว่าได้แบบที่ก็เล่าให้ท่านฟังได้นู่นนั่นได้นี่เอ้ยพอพอพอไปไปนั่งด้วยกันแล้วก็นั่งคู่กันมาท่านคอยคุมอยู่ นั่นคอยชำเลืองดูอยู่เรื่อยก็เออก็ไปได้ ตั้งแต่นั้นก็ไปหาท่าน ก็สนิทสนมนับถือท่านเนี่ย
ครับ
แล้วท่านเป็นนักเลงนักเลงอยู่ชอบชอบจะมาก็เลยทุกครั้งท่านจะมาที่นี่ที่วัดแต่มีอะไรนะมาถึงท่าน มาคนเดียวเลยมาถึงก็มามาองค์เดียวกับคนขับรถก็ อาตมาทำเหรียญท่านก็มา ร่วมนั่งให้
ครับ
อ่า
แสดงว่า หลังจากที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไปแล้ว
ฮะ
ก็ไปมาหาสู่กัน
ครับ
อยู่เป็นนิจ
นะ
ทีนี้ท่านได้ถ่ายทอดวิชาอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อความจริง ท่านถามวิชาของอาตมาบ้างอะไรอย่างนี้ว่ามี
มีอะไรบ้าง
ทำอะไรฮะ ทำตะกรุดเราบอกว่าได้จาก
ที่นี่ที่นี่
ที่ ฮะแล้วท่านก็บอกใส่ตัวนี้เพิ่มขึ้นให้ใส่ ในรอบนั้นในรอบของตะกรุด นี่ไม่มี
ครับหมายถึงใส่อักขระเพิ่มเข้าไปเหรอครับ
ใน ถ้าถ้าใส่ใส่ยันเพิ่ม
อ๋อ
อีกสี่แถบท่านก็สอน
ครับปกติแล้วพระอาจารย์เขียนจารตะกรุดนี่ใช้ยันอะไรครับ
อ๋อยันนวะหอละคุณ
นวะ
หอละคุณ
หอละคุณนวะหอละคุณ
ตัวแรกเลยนะที่ที่ที่เขาเขาไปว่ากันว่าโด่งดังเนี่ยนวะหอละคุณ
ฮะ อ่า ครับ
อ่ะ
แล้วหลวงพ่อตัดท่านก็ให้ให้ใส่ยันอะไรเข้าไปเพิ่ม
ก็มี เป็นเสือโคร่ง
ยันเสือโคร่งเลยครับ
อ่ะแล้วก็ เทาะสิงหราชาซึ่งเราได้มา
ยันเทาะสิงหราชา
แล้วก็อีกด้านนึงก็เป็น เป็น เรือขุนแผน
เคาะสิงหราชานิยันหัวใจสิงห์ฮะ
ป่าท้อสิงหราชาตัวนี้อาตมา ไม่ใช่ได้โดยตรงจากนั่นนะเพราะว่านับถือ
อ๋อ อืม
หลวงของอาจารย์นำ
อืมครับ
อาจารย์นำที่
ทางใต้
ทางทางใต้
อ๋อ
ก็ได้มาแล้วก็มีขุนแผน
ครับ
แล้วก็มีคงกระพันสี่แถบ
อืม อือฮึ ครับผมแล้วพอหลวงพ่อตัดท่าน สอนว่าให้ใส่ยันตัวนี้เข้าไปเพิ่มแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่ได้จากได้วิชามาจากหลวง
อ๋อวิชาอื่นท่านก็ว่าเหมือนกันนะไป ไม่ให้ไปเรียนไปพวกวิชา <laughs> เห็นว่าท่านดังเหลือเกินในเรื่องประหลัดก็อย่าถามใคร
อ๋อ
ก็ไม่กล้า
ฮะ
ท่านว่ามึงจะเอาไปทำไมอะไรอะไร
เออเออเออพูดอย่างนี้มึงเอาไปทำไม
<laughs> ท่านพูดแบบนี้
เออ
บางทีแกพูดว่าทำนอง
ถูกต้องถูกต้องเป็นพระพระรุ่นเก่าเป็นพระ
ไม่มีอะไรใช่ รุ่นเก่าพระคนจังหวัดเพชรบุรีก็
พระอรหันต์และคนจังหวัดเพชรบุรีก็จะพูดทำนองนี้
พูด ดุดุว่าเอาไปทำไม
สำอ่าฮะ
ไม่มีปัญญาหากินอย่างอื่นเลยเอาเอาไปนี้เอาไปขาย
อืม
ท่านว่า
แล้วแต่ท่านสอนไหม
ก็ ก็บอกบอกว่าให้ให้ลงตัวหลัก ตัวหลักของ ของของของประหลัดนะ
อือฮึ
ในการหานี่หาตัวหลักแล้วตอนหลังจะใส่กับอะไรลงไป นั่นแหละใส่ไปได้แล้วก็ ก็ทำให้เท่านั้นเอง
อือฮึ
สอนให้
ฮะ
ก็ก็ไม่ได้ทำอ่ะ
ฮะ
แต่
มีมีมีวิมีวิชาอื่นไหมฮะ
เอาที่ท่านให้กันเนี่ยแต่ว่าก็ท่านก็ว่าเออพอแล้วให้ไปภาวนา
อ่า
ไอ้คาถาของท่านที่ให้ให้ไว้นะ
อ่า
ก็มีมาบอกว่าใช้ตัวนี้ก็ได้ ใช้ตัวนี้เอาไปทำให้ ท่านเน้นว่าขอให้สมาธิเราแน่วแน่ อะไรก็ได้
อื
หลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านใช้แบบนั้น
ม
ตรงกับหลวงพ่อเอื้อนของอาตมาที่อยู่ที่โน่น
ครับ
แล้วก็ยังพูดไปครั้งหนึ่งไอ้ธรรมดาอาตมาก็ไป ศึกษามาหลายอาจารย์
ครับ
ก็ไม่ได้เน้นถึงว่า ให้เบิกเนตร ก็มีหลวงพ่อเอื้อนกันต้องเบิกเนตรให้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งเจิมรถเจิมลาเพราะตัดกันเหมือนกันทำอะไรอย่าลืมเบิกเนตรนะมันมืดมองไม่เห็น
เบิกเนตรนี่คือการทำอะไร
นะทำโดยมากเขาจะใช้แต่พระ ใช้เห็นที่เบิกเนตรที่ใช้มาใช้คาถาว่าตาตาตาซ้ายตาขวาอะไรนี่นะลืมตาท่านลืมตาของที่ปลุกเสกเอ๊ะของพวกนี้ก็เบิกเนตรด้วยประหลัด
เป็นคาคาถา
มันมีไม่ไม่ สองบรรทัดสามบรรทัดทุกคน
อ๋อ
จะว่าก็ว่าก็ได้ทุกคนที่เขาก็นั่น
อ๋อ
ก็ใส่
เป็นคาถาคือเบิกเนตรของที่จะปลูกก่อน
อ่า
แล้วก็เบิกเนตรตัวเรา
เนี่ยเนี่ยอ่า
ครับ
ก็เลยใช้ท่านมาด้วยนับถือท่าน
อืมและคาถาเหมือนกันใช่ไหม
ก็นึกถึงท่าน เวลานี้ก็ต้องเรียกท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจะเสกของอะไรนี่ก็ต้องนึกถึงท่านก่อน
ครับ
เพราะว่า ท่านเป็นอาจารย์เหมือนกัน
ครับเจอครั้งแรกเจอหลวงพ่อตาครั้งแรก ตอนนั้น ปีไหนครับ
ปีสองห้าห้าศูนย์
ปีห้าศูนย์ ก็คือเมื่อสี่ปีที่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับเจอครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไปที่วัด โอ้โหหลวงพ่อท่านก็ พูดกับพูดกันธรรมดานี่คุยนะคุยกันไป
อืม
ท่านก็ นักเลงตอนนักเลงแบบนั้นนะ
เออเออเออ
ไปเอ้ย ครับไปไหว้ท่าน บางทีบางองค์อื่นยิ่งฟังอาตมาก็อย่างอาตมา ไม่เอาเว้ยไม่ไป วัดสิงห์ไม่รู้จัก
เขาพูดอย่างนี้
ทำไมรู้จักวะ
หลวงพ่อพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้ไม่รู้จักวะ ไปมาจะตายอยู่แล้วท่านว่างี้นะ
เหรอฮะ
อ่าอาตมาบอกโอ้ ตายผมมา มาทำไมตายแล้วอาก็มาเผาหลวงพ่อ แต่ถ้าหลวงพ่อไม่เผา พ่อยังไม่ตายหลวงพ่อต้องไปงานผมให้ได้
อ๋อนี่
พูดอย่างนี้
พระพระอาจารย์ไปเองเลยไปนิมนต์ท่านด้วยตัวเองเลยป่ะครับ
อ่ะ ไปด้วยเองไปคุยสุดเพราะว่าศรัทธาท่าน
อ๋อก่อนที่ อ๋อ
ท่านเก่งตะกรุด
อ่าฮะ
อืมก็เลย ก็เลยไป
จะตายแล้ว
ไม่เอาเว้ย จะตายอยู่แล้วไอ้หาหลอกใช้
<laughs> นี่ท่านพูด <laughs>
นี่เรื่องจริง เรื่องจริงเลยอาตมาก็อืม
เหรอฮะ
ก็เลยเอ๊ะหลวงพ่อนี่ ก็มานึกว่าเออแต่คนเพชรบุรีตรงนี้นะให้สัมภาษณ์ก็ดุดุ
สุดท้ายสุดท้ายท่านก็มา
มาสิพอบอกว่า พออาตมาบอกอ้าวหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อตายผมมา มาทำไมว่ามาเผาหลวงพ่อดิ แต่ถ้าพ่ออย่างนี้หลวงพ่อยังไม่ตายหลวงพ่อไปหาผมก่อนไปปลุกเสกให้หน่อย
ครับ
เอ้ากูยอมไหมมาก็ไปก็เลยมายอมไว้
ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลย
ไม่ได้พูด
ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้พูดก็เลยมา
มาก็มา
มาอาตมาก็เลยถือโอกาสนั้นเมื่อตอนบ่ายวันที่ เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องดูก่อน
ฮะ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 ปีนั้นปีห้าศูนย์อ่า
ท่านก็ ตอนเดือนพฤศจิกา
ครับ
ฝากตัวให้เป็นลูกศิษย์ท่าน
อือฮึ
เพราะว่าชอบท่านเพราะว่าท่านนักเลงดี
ศรัทธา
ศรัทธาท่าน
น่าเลื่อมใส
น่าเลื่อมใสดีก็เพราะว่า ท่านนักเลง ใครจะไปหาท่านบางที เฮ้ย บอกว่าจะมาหาว่ามากราบหลวงพ่อ เอ้ยวัดอื่นเขาเยอะมันมากราบทำไมต้องมากราบที่นี่วะแกจะเป็นแบบนั้นแหละแต่เพราะว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ซึ่งพูดตรงๆอะไรแบบนี้นะแต่เดี๋ยวก็ท่านดีใครนึกว่าท่านดุถ้าคนรู้เข้าทำนองว่าเสือดุต้องเข้าใกล้ไว้เดี๋ยวก็ดี
อืม
ก็นับถือท่านมาตลอด ไปมาหาสู่ไปหาท่านทีไรก็ ก็ก็ตอนหลังก็สะดวกขึ้นหน่อย
ครับ แล้ววันงานที่จัด ที่มรณภาพตอนที่หลวงพ่อตัดท่านมรณภาพครับ พระอาจารย์รู้สึกไง
ก็โอ้โหไม่ต้องพูดเนี่ย วันนั้นไม่มีโอกาสไปครั้งสุดท้ายไปนั่งปก ที่วัดอืม อะไรที่ วัด วัดอะไรที่โบเบ้วัด วัดอะไร เอกวัดไหนนู้นที่โบเบ้ วัดบรมนิวาส ก็ไปเจอทีข้านทีไรก็
วัดมังกร
ไม่ใช่บรมนิวาส
วัดบรมนิวาสนะฮะ
อ่า ก็เอ๊ะ ทีนี้เอ๊ะหลวงพ่อไม่มาเห็นขึ้นรูปไว้
ครับ
ก็สอบถามบอกว่าหลวงพ่อไม่สบาย
ครับ
นี่เราไปไม่ถูกว่าอยู่พญาไทสองที่แถวอะไรอนุสาวรีย์ก็เลยยังไม่ได้ไปว่า ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปหาท่านที่โรงพยาบาล
ครับ
ก็ท่านสิ้นพอดี ก็ ก็ได้แต่ ก็เป็นประการนั้น
ครับ
เวลาไปไหนก็นึกถึงท่าน ทิ้งท่านไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีกตัญญูรู้คุณท่านท่านให้วิชาความรู้มาเราก็เคารพนับถือท่าน แม้กระทั่งจบของหรืออะไรสวดมนต์ก็นึกถึงท่านเลย ขอบารมีท่าน เวลานี้ก็ขอบารมีท่านทุกครั้ง แต่ท่าน เราจะอาตมาไปทำอะไรก็ต้องขอบารมีท่าน ทุกครั้ง คือมันมีคาถาอยู่ เช่นว่า มะกาโลโหติ สัมโมจงมาเป็นเสียง เป็นศีรษะตอนที่เรานั่งสมาธิ
อ๋อ
อากาโลโหมะอาอุนี่แหละ
เออเออ
ทีนี้มะกาโลโหติสัมโมจงมาเป็นเสียง อากาโลโหติสัมโมจงมาเป็น ถ้าเป็นพระ
อ่า
ก็ต้ององค์
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเป็นเพื่อพวกพระคุณแผนคุณอะไรก็มาเป็นตัว
ตัว
แล้วก็ อุกาโลโหสิสัมโมจงมาเป็น เป็นเท้าคือจากนี้ไปเขาถือว่า
เป็นเท้า
จากเอวลงไปถือว่าเท้าแต่จากนี้ถึงถึงคอถือว่าเป็นองค์ ถ้าข้างบนขึ้นไปเป็นเศียร ต้องปลุกเสกแล้วก็ใช้เข้าไปนะก็ แล้วก็ไป ยันตามต่างๆขึ้นเกรอะไรที่ท่านสอนไม่ว่า ดันเอาไว้เลย